อ่ะอ่ะอ่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ผมที่โทรมาครับผมเทพครับ
ครับ
ที่นัดไว้ใช่ไหม
ครับ
เทพเหรอโอ้โหหน้าตาอย่างกับยมทูตอะนะ
อ่า
พูดเดี๋ยวพอตีนี่กระโถนเลย
โอ้ยของอาจารย์นี่ของอาจารย์อยู่นี่
อ๋อ เอานี่มากระถางนี่ครับ
กระโถนหายอ่ะ
ผมก็ติดตามอาจารย์อ่ะคนตื่นเที่ยงอะไรเนี่ย
ตื่นธรรมะ
ผมมากดคอมเมนต์ไม่ทันนะครับ
เรามันแก่หรือเปล่าล่ะสายตาดีหรือเปล่า นิ้วล็อกหรือเปล่าก็มันแก่มากมือสั่นนิ้วสั่นก็กดไม่ทันวัยรุ่นเขาไงจะโทษใครจะโทษตัวเองดิ
นี่ไอ้เทพมึงพาให้เขามาด่ากูไหมเนี่ย
ไม่ใช่ว่าแต่มึงเลยกูก็โดนด่าแล้วช็อตแรก
ช่วงนี้ผมมันก็ดวงไม่ค่อยดีเวลาออกจากบ้านเนี่ยหลายคนก็บอกว่าขวาร้ายซ้ายดีเราควรจะก้าวขาขวาหรือขาซ้ายออกจากบ้านก่อนครับ
ปัญญาอ่อนเพอเจอร์ขาซ้ายขาขวามันไม่เกี่ยวเลยขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเราทำแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าให้โดดข้ามสองขามันจะทำได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับคุณต้องเดินทีละขา
ก็เดินทีละขาไง
ไอ้ทำไมคนเราเนี่ยเวลาไปงานศพต้องใส่สีดำครับ
เขาให้เกียรติคนตายต้องใส่สีดำ
สีแดงได้ไหมสีฟ้าได้ไหมสีชมพู
ก็คงได้อะนะเพราะพระยังใส่สีส้มเลยอะ มันอยู่ที่ใจเราไปเคารพศพ
ปัญหากำปั้นทุบดินอาจารย์
อะไร
ยังไม่มีคำตอบเลยว่าไก่กับไข่เนี่ยอะไรเกิดก่อนกัน
รู้หรือเปล่าว่าไก่เนี่ย มันไม่ได้เกิดมาจากไข่นะแล้วก็ไก่นี่นะมันมีแม่ด้วยนะ
ไข่แม่ไก่
ค้างคาวไง
เออ
ค้างคาวยังไง
ค้างคาวแม่ไก่ไง
เออ
และรู้ป่ะไก่อะมันเป็นแม่ของปลาช่อนด้วยนะ
เฮ้ยเป็นแม่ของลูกเจี๊ยบดิ
เฮ้ย
อ้าวไก่แก่แม่ปลาช่อนไง
เฮ้ยเป็นแม่ปลาช่อนด้วยเออ
เออ ขึ้นรู้
ว่าแล้ววันนั้นปลาช่อนที่บ้านมันขันได้
เฮ้ย
ผมอยากถามแบบเอาจริงๆจังๆเลยนะครับผมไม่แข็งครับ
ก็กินกาแฟเยอะๆสิตามจะได้แข็ง
ไม่ไม่ใช่ตาแข็งไม่แข็งยังไงคือคือผมผมไม่สู้ฮะ
ไม่สู้
ครับ
แสดงว่าทุนน้อยเราทุนน้อยเราก็หมอบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นตาหน้า
ไม่ได้มาเล่นไพ่สู้ไม่สู้ไอ้เว้น
เอา
คือไม่เกี่ยวกับเป็นอย่างนั้นนะครับคือคือน้องชายผมอะ
อืม
น้องชายผมมันเหมือน หมดสมรรถภาพอะครับ
มึงก็ไปหาแพทย์เฉพาะทางที่ไอ้โง่
แต่เฉพาะทางแล้วไปหาที่ไหนแล้วครับ
ใช่ว่าจะ
Google ไม่มีหรือไงมึงถามอะไรกูอยู่ได้นี่กูสามปีแล้วกูก็ไม่แข็งเหมือนกันเนี่ย
อ้าวงั้นไปด้วยกันเลยไหมครับ
โอ้ พูดมากเดี๋ยวก็ตีด้วยกระถางเขาให้
เฮ้ยเอาไม่ใช้กระโถนเหรอครับ
กระโถนแค่เจอเจอ
อ่า
กระถางเนี่ยเอาให้ฟันร่วงเลย
กูรอดแล้วกูไม่มีฟัน
เฮ้ย อาจารย์ครับครับไป
ไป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 
ครับโคราชครับ
แล้วครับ
เออ
โอ้ย
จะได้ไลฟ์สดต่อ